แยกกันอยู่หรือหาทางออกให้แกไปตามเส้นทางของแกแม่เพ็ญก็ไปตามเส้นทางของแม่เพ็ญ แม่เพ็ญก็อยู่กับ คุณลุงก็ เหมือนกับคนอื่นนะครับเพื่อนๆมันแปลกนะ ทำไมแม่เพ็ญไม่สนิทกับคุณลุงสักที มีความรู้สึกว่าเรายังอยู่กันคนละบ้านยังเกรงใจกันอยู่เหมือนกับ ไม่ใช่ สามีภรรยากัน อยู่ด้วยกันสองปีกว่าแล้วค่ะเพื่อน สองปีกว่า แต่ก็ยังไม่สนิทใจ เหมือนกับอดีตสามีของแม่เพ็ญนะคะคือพ่อของเด็กนะคะ อยู่กับแกสนิทใจมากเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนผัวเมียมีอะไรก็เปิด ใจคุยกันส่วนคุณลุงนี้แกไม่ได้เปิดใจคุยกันนะคะเพื่อนๆและตอแยไม่ได้ด้วย จะให้พูดแต่คำดีๆ แกเป็นคนขี้งอนพอขี้งอนเสร็จแล้วก็ ไปเลยค่ะ เมื่อเช้าก็งอน เมื่อคืนนี้ก็งอน คือ แกชอบ ให้แม่เพ็ญพูดคำดีๆคำเยินยอ จริงไม่จริงก็อย่าพูด ถ้า พูดก็ให้พูดแต่คำดีๆ ถ้าเป็นความจริงยังไงก็เก็บเอาไว้ก่อน คือมันไม่มีประโยชน์อะไร แกเป็นคนอย่างนั้นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรา อยู่ด้วยกัน คือ ไม่เป็นทำใจยากอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆการวางตัว แต่แม่เพ็ญก็ทำตัวให้ดีที่สุด และดูแลแกให้ ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะคะเพื่อนๆ เอาอกเอาใจ แกเท่าที่ทำได้ คือ แม่เพ็ญจะต้องทำหน้าที่ค่ะ คิดว่าเป็นหน้าที่ของเราแต่คุณลุงเนี่ยอ่านยากมากเลย ไม่เป็นอะว่า เอาใจแกยากมันพูดยากไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะเพื่อนๆ คือ แม่เพ็ญจะใช้คำว่าทำหน้าที่ตัวเองไป อย่างอื่นก็ช่างมันอะไรเงี้ยค่ะ การที่จะให้เขามาเข้าใจเราหรือเราจะเข้าใจเขารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ยากนะคะเพื่อนๆความรู้สึกของแม่เพ็ญนะคะ อยู่ด้วยกันก็ทำหน้าที่ เป็นเมียภรรยา ทำหน้าที่ในทางที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณลุงเนี่ย แตะไม่ได้อันไหนที่แกไม่อยาก ฟัง อันไหนที่แกไม่ชอบ ก็ไม่ต้องมาพูดเลยค่ะคือแกจะงอน จะงอนไวแล้วก็เวลางอนนี้แกงอนน่ากลัวนะคะเพื่อน คุณลุงแกเป็น คนตัดสินใจง่าย แกจะไม่ตามง้อ ตามรังควานเหมือนพ่อเด็กนะคะเพื่อน ส่วนพ่อเด็กเนี่ยบอกเลยว่า แกน่ะรักแม่เพ็ญจริง แกถึงได้ตามรังควาน ตามสืบตามเสาะตามดู เพราะว่าแกทิ้งไม่ได้ แกอยากรู้อยากเห็น แต่ความจริงในใจลึกๆแกแม่เพ็ญรู้ว่าแกรักแม่เพ็ญ แต่ แกชอบพูดเยาะเย้ย ชอบพูดเสียดพูดสีเวลาเห็นแม่เพ็ญอยู่กับ คุณลุงแกชอบพูดใส่ ที่พูดใส่นั้นแกเหมือนกับว่าแกจะเอาคืนนะคะเพื่อนๆแกจะแก้แค้น ส่วนคุณลุงนี้ถ้าเกิดว่าเลิกกันไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นคนอื่นไปเลยก็จะไม่ทักไม่ทายก็จะเฉยๆเพราะว่าแกเป็นคนอย่างนั้นแกก็จะไม่พูด ไม่เอ่ยถึงเลยค่ะเพื่อนๆแกก็จะไปหาผู้หญิงใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าแก แกโอ้โห พูดยากค่ะเพื่อนไม่รู้จะพูดยังไงกับคุณลุงเนี่ย แม่เพ็ญน่ะต้องทำหน้าที่อย่างเดียวค่ะจะผิดจะถูกก็ขอให้ทนเอา ชีวิตของเรา ฝากเขาไว้แล้ว พูดไปแล้วเราก็พึ่งพาอาศัยกันอยู่ค่ะแกก็พึ่งพาอาศัยแม่เพ็ญ ถึงแม่เพ็ญมาอยู่กับแกบ้านแกแกก็พึ่งพาอาศัยแม่เพ็ญอยู่เป็นบางสิ่งบางอย่าง เล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แต่สำหรับแม่เพ็ญก็มันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าแม่เพ็ญนะพูดไม่ได้ บางทีก็ทุกข์ใจกับลุงเหมือนกัน แปลกนะคะเพื่อน ส่วนกับ พ่อของเด็กค่ะอดีตสามี เราทะเลาะกัน เราก็ยังเปิด เผยเอาปัญหาออกมาพูดทำไมเธอต้องพูดอย่างนั้นทำไมเธอต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อน ส่วนคุณลุงนี้พูดไม่ได้ค่ะแก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าเสียแล้วเสียเลยนะคะเราอยู่ด้วยกันแบบ ไม่เป็นพูดได้เลยว่าอยู่กันแบบน่ากลัว แม่เพ็ญก็ ยังนึกอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อน แม่เพ็ญก็เก็บเงินไม่ได้เยอะเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าออกไปอยู่คนเดียวนี่จะอยู่ลำบากหน่อย เวลาแม่เพ็ญกินเงินป่วย มันก็ได้เยอะอยู่ มันก็พออยู่ได้คนเดียว แต่จะต้องประหยัดสุดๆ แล้วเวลาแม่เพ็ญปลดเกษียณเวลาหกสิบเจ็ดปีนะคะ ได้เกษียณตามปกติ แล้วเงินเดือนแม่เพ็ญก็จะลดน้อยเมื่อถึงหกสิบเจ็ด ทีนี้มันก็จะอยู่ยากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญไม่มีอะไรเป็นของส่วนตัวเลย เงินทองก็ได้ประหยัดนิดๆหน่อยๆหลังจากที่พี่สาวตายแล้ว แม่เพ็ญก็จะต้องนึกถึงอนาคตของตัวเองมั่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสถานการณ์ของแม่เพ็ญกับคุณลุงน่ะ เวลามันมีอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆแม่เพ็ญก็คิดหนักเหมือนกันค่ะ คิดถึงว่าเออ แยกกันอยู่ หรือหาทางออก ให้แกไปตามเส้นทางของแก แม่เพ็ญก็ไปตามเส้นทางของแม่เพ็ญ แม่เพ็ญก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็หวังว่า จะอยู่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายคิดแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยแกไป แต่ก็ดูใจกันไปก่อนค่ะเพื่อนๆเราก็อยู่กันมาได้สองปีแล้วเนาะ แต่อยู่กันแบบระวังเหมือนกันค่ะ คิดว่าจะทำหน้าที่ดีกว่าบางทีนี้เอาใจยากค่ะแกคิดอย่างพูดอย่าง แกเป็นคนไม่ค่อยจะตรง กับความคิดของแกเท่าไหร่ค่ะ ไม่เป็นว่าคนนอร์เวย์โดยเฉพาะคนตำบลที่แม่เพ็ญอยู่ จะพูดอะไร จะทำอะไรก็ระวัง เป็นคนที่มีโลกส่วนตัว สูงมากเลย แม่เพ็ญเคยคิดหลายครั้งค่ะเพื่อนๆทำหน้าที่ของตัวเอง ให้มันดีแค่นั้นก็พอ เมื่อแม่เพ็ญพูด คำนี้แม่เพ็ญก็ สงสารตัวเองเหมือนกันค่ะเพื่อนๆคือบางทีเนี่ยมัน สงสารอะสงสารตัวเอง บางทีเราก็รู้อยู่ว่า เราทำไปเพราะว่าอยากให้เขา มีความสุขบางครั้งถึงตัวเองไม่มีความสุข แต่ก็ทำให้มันถูกต้องนะคะ ทำในสิ่งที่เขาชอบ บางครั้งบางคราวเราไม่ถูกโฉลกกัน อยู่ไปก่อนครับเพื่อนๆแม่เพ็ญยังไม่รู้อนาคตเลยว่าเป็นยังไง เวลาแม่เพ็ญอยู่กับลุง แม่เพ็ญก็จะคิด ตลอดเวลา คือเตือนสติตัวเอง ก็คิดหลายอย่างคิดเรื่องอนาคต บางครั้งมันก็ เกินความจำเป็นค่ะ มันมันเป็นบางช่วงค่ะเพื่อนๆเวลาแม่เพ็ญกับคุณลุง มีความรู้สึกว่าไม่เข้าใจกันหรืองอนกันอะไรเงี้ยแม่เพ็ญก็จะคิดมาก แล้วก็จะเสียใจ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคน เพราะว่าความรู้สึกของแม่เพ็ญน่ะ มีความรู้สึกที่อ่อนไหว เหมือนคุณลุงนะคะเพื่อนความจริงคุณลุงอ่ะมีความรู้สึกอ่อนไหว แต่เวลา แกเป็นมาแกก็จะแสดงออก ให้แม่เพ็ญรู้และแม่เพ็ญก็กลัว แม่เพ็ญก็ไม่กล้าแสดงออกให้แก รู้เพราะว่าถ้าแสดงออกในทางที่แกไม่ชอบมันก็จะไปกันใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ต้องทนไป นี่แหละแม่เพ็ญถึงได้สงสารตัวเองว่าเออเรา แสดงอะไรออกไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ชอบ ถึงแม่เพ็ญรักแกแต่แม่เพ็ญก็กลัวแกค่ะ กลัวแล้วกลัวอยู่ๆว่าเออวันหนึ่งเราไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไป งานไม่มีทำเงินเดือนก็น้อย พูดถึงการเป็นอยู่มันก็สะดวกสบาย แต่ทางด้านจิตใจนี้เราเอาชนะกันได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่เพ็ญก็จะมาขอปลดปล่อย นิดๆหน่อยค่ะเพื่อนๆ ในเรื่องของคุณลุง กับแม่เพ็ญค่ะ ว่าเราอยู่กันยังไงมันก็มีความสุขดี perfect ดีอยู่ แต่โลกส่วนตัวน้อยๆของเราสองคนมันก็ วุ่นวายนิดกันเพื่อน มันก็ไม่วุ่นวายหรอกเพียงแต่ว่าแม่เพ็ญน้อยใจ นิดหน่อย <laughs> แม่เพ็ญก็เลยมาเล่าแบ่งปันสถานการณ์ เผื่อมันจะสบายใจขึ้นค่ะเพื่อนๆ แกน่ะเป็นคนดี แม่เพ็ญก็เป็นคนดีพูดถึงมันก็ดีทุกคนนั่นแหละดีทั้งหมดนั่นแหละ อดีตสามีก็เป็นคนดี แต่ว่าคนเรามันแตกต่างกันเท่านั้นเอง แม่เพ็ญก็คงจะมาปลดปล่อยกับเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ ขอนิดหน่อย เผื่อมันจะสบายใจขึ้นเผื่อมันจะโล่งขึ้นค่ะ ก็คงจะอยู่แบบระวังระวังต่อไปค่ะเพื่อนๆมีความรู้สึกน้อยใจและเสียใจ อยู่ กับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น แล้วแกก็ถอนหายใจเฮือกเฮือก แต่แกไม่ยอมพูดอะไรค่ะเพื่อนๆ แกนั่งถอนหายใจอยู่แม่เพ็ญก็นั่งถอนหายใจ แต่แกไม่พูด และแกก็มากอด มากอดแล้วก็มาหอมแก้ม แล้วก็ถอนหายใจแล้วก็ไม่พูดอะไร แม่เพ็ญก็ถอนหายใจเหมือนกัน แกก็รู้ว่าแม่เพ็ญเสียใจ แต่จะเรื่องอะไรนั้น แม่เพ็ญไม่รู้ว่าแกเข้าใจหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ คือเราพูดกันไม่ได้คุยอะไรกันไม่ได้ เราจะอยู่กันไปอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนคืออยู่ด้วยกันเฉย พูดในเรื่องที่ดี อันไหนไม่ดีก็เก็บเอาไว้ข้างใน คือทำหน้าที่ไป หน้าที่ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นขอปลดปล่อยแค่นี้ค่ะเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆยกภูเขาออกจากอก แล้วเดี๋ยวคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ปลอบใจแม่เพ็ญค่ะและขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ